กลับเข้าสู่รายการ The Wall กำแพงพลิกชีวิตของเราครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณคาเวีย ตอนนี้และอีกคนหนึ่งนะครับ อ่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ คุณภูริ ตอนนี้เขาอยู่ในห้องตอบคำถามเรียบร้อยแล้วครับ อ่าแล้วครับ คุณนะครับ คุณคาเวีย รอบนี้คุณอาจจะได้ลองแตะเงินแสนซะบ้างนะฮะอ่ะ ในรอบนี้ กติกาเริ่มต้นเราจะมีบอลเขียวให้สองลูกครับ แต่ว่าเอิมเหมือนทีมงานจะกระซิบกระซิบมาหาหูผมว่าเฮ้ย จอจบรอบอะไม่แจกอย่างเดียวไม่ได้ ยึดบ้างนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นบอลเขียวจากบอลจากบอลจากเปลี่ยนจากบอลเขียวเป็นบอลแดง สองลูก โดยบอลแดงจะวางไว้ตรงที่คุณวางไว้ที่ตอนตรงก็คือเหมือนว่าบอลแดงเหมือนบอลเขียวคุณวางไว้ตรงไหนบอลแดงก็จะวางตรงนั้นเหมือนกัน แต่ระหว่างทางสามคำถาม นะครับลูกจะเป็นสีขาวแบบนี้ โดยจะเปลี่ยน โด โดยจะเปลี่ยนในกรณีที่คุณภูริเนี่ยตอบมีอยู่สองเคสคือเคสหนึ่งสีเขียว คุณบวกเงินรางวัลในกรณีที่เขาตอบถูกแต่ถ้าเขาตอบผิดลูกจะเป็นสีแดงหักเงินรางวัลออกและรอบนี้สนับสนุนโดย Sing Corporation ครับ เอาละครับสองลูกเขียวฟรีคุณจะวางไว้ช่องไหนดีครับคุณคาเวีย สักครู่นะครับคุณคาเวียมาตรงนี้ฮะ อ่าโอเค มาฮะ สองลูกเขียวฟรีจะวางไว้ตรงไหนดีบ้าง
วางไว้ในใจสกายได้ไหมคะ
วัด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 
เราเล่นค่ะเล่น
ไอ้ ต้องพูดอะไรกะต้องพูดกับหยาบกลางทางการนะฮะกูอ่ะ ต่อต่อต่อ สองลูกเขียว เขียวสองลูกไว้ที่ช่องไหนดีบ้างเอาลูกแรกช่องไหนดี
ช่องหกกับช่อง สี่ค่ะ
หกกับสี่เชิญครับ หยิบบอลลูกแรกแล้วก็ถือมาแล้วก็ใส่ไว้ในห้องแล้วก็ใส่ไว้ในนั้นอย่าหยิบสองลูกทีเดียวฮะ
เอา
อย่าเพิ่งหยิบสองลูกอย่าอย่ารีบอย่ารีบ อย่ารีบนะ อย่ารีบจ้า แล้วก็หยิบบอลออกมา อ่าแล้วก็ใส่ คลิกกันเดียวพอนะอย่าคลิกสองทีไม่งั้นบั๊ก ช่องที่หกแล้วก็ช่องที่เจ็ดเอ้ยช่องที่สี่ขอโทษที ไปกัน ได้ อ่าแล้วครับคุณ คุณครับเนี่ยเราเชียร์ให้มันลงแสนห้ากันไหม อ่ะถ้าแสนห้า
ได้ค่ะ
อ่ะเชียร์ให้ลงแสนห้าเดี๋ยววอปล่อยบอล ไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งเร็ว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 มันเฉียวมาทางขวาบ้างก็ห้าพันกับห้าหมื่น โอ้โหห้าพันห้าห้าหมื่นห้าพันนะครับ ตอนนี้ครับหลังจากสองลูกเขียวฟรีสะสมเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสิบสองบาท เอาละครับ สามข้อของเราสนับเออไม่ต้องละ ห้ามศีรษะตกต่อไหมเอาละครับ สามคำถามของเราคำถามแรก choice มาก่อนครับ จีน สหรัฐอเมริกา หรือ อินเดียอินเดียโอเค จีนสหรัฐอเมริกากับอินเดีย คุณคิดว่ามันเป็นแนวคำถามอะไรครับ
น่าจะความ ใหญ่ของทวีป ของประเทศค่ะ
อ๋อโอเคประมาณนั้นนะแล้วทีเนี้ย ก่อนเราจะบอกคำถามให้ฝั่งนู้นดู คุณจำเป็นต้องใส่บอลลงไปในช่อง คุณจะเลือกช่องไหนดีฮะ
ช่องห้าค่ะ
ช่องที่ห้าครับใส่ไปลูกเดียวนะฮะข้อนี้ เชิญครับ What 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 wait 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 bro bro what the bro what the ไอบอลที่นั่น อ่าขอโทษนะฮะสำหรับคำหยาบนะฮะเรตติ้งอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะถ้าผมพูดคำหยาบอ่ะคำถามมาครับ ประเทศใดมีประชากรมากที่สุดในโลก ทีนี้นะครับ สักครู่ เออแป๊บนะครับแป๊บหนึ่ง คุณภูริ เราจะให้เปิดสัญญาณแต่ในกรณีที่คุณตอบไปเลย เราขอปิดสัญญาณกลับมาเดินครับ ความจริงนะเวลาเขาเวลาคำถามมาปุ๊บ เขาจะต้องรอให้สัญญาณเปิดและเขาจะบอกว่าเออเราจะตอบอะไรดีอะไรพวกเนี้ย แต่นี่เขารีบเกินไปหรือเปล่านะฮะดูสิครับเขาตอบไปเลยนะไม่ถามอะไรก่อนเลย อ่ะคุณคาเวีย คุณคิดว่ามันจะถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้ลูกนี้มันถูกต้องและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ผิด อันนี้เราอนุโลมให้เนื่องจากเป็นความผิดของเรานะฮะเพราะฉะนั้นลูกนี้จะเป็นลูกเขียวแทนจะเป็นลูกแดง ถือว่าเป็นการตอบผิดแต่เราทดแทนเพราะว่าข้อมูลที่เรา search มามันไม่ตรงกับที่คุณคาเวีย search ก็แน่นอนแหละครับเพราะเราอาจจะหาข้อมูลได้ผิดนิดนึง เพราะฉะนั้น อย่าฮะอย่าว่าอะไรนะฮะอย่าว่าทีมงานนะฮะ อ่ะ The wall ถอยลงแสนห้าปล่อยพ่อ มาแล้วครับมาแล้วเร็วเร็วเร็วโหโหลงเร็วมากลงเร็วมากลงเร็วมากมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแสนห้า เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย แสนห้านะครับแจ็คพอตของเรานะครับ ในรอบนี้แต่ยังไม่ใช่สูงสุด นะครับแสนห้ายังมีเยอะกว่านี้อีกครับนอกจากแสนห้าเรายังมีเยอะกว่านี้ครับแต่เรายังไม่บอกก่อนนะครับว่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้นะครับคุณนะครับทีมคุณสะสมเงินรางวัลอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยสิบสองบาท เยี่ยมสุดๆครับเยี่ยมสุดๆข้อที่สอง choice มาครับ ตังโอตั้งโอ ปวยเล้งปวยเล้ง หรือ หรือบล็อกช้อย หรือบล็อกช้อยข้อนี้ ก่อนคุณจะตัดสินใจว่าจะลงช่องไหนผมมีการตัดสินใจอีกหนึ่งข้อ ข้อนี้ทีมงานกระซิบมาหาผมว่า สามารถลงได้ถึงสองลูกในช่องเดียวกัน นั่นหมายความว่าอะไรถ้าถูกก็มีโอกาสสองเด้งแต่ถ้าผิดก็สองเด้งที่จะหักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆคุณมั่นใจเขาว่าเขาจะตอบถูกหรือไม่ตัดสินใจดีๆจัด double ครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจและจะ double ไหม อืมจะ double up ไหมฮะ อาจจะใส่สองลูกจะ
เออใส่ หนึ่งลูกค่ะ
เอา บอกมั่นใจนะฮะบอกมั่นใจแต่ใส่ลูกเดียวนี่มันหมายความว่าอะไรวะเราก็ไม่ต้องว่านะครับอ่ะใส่ไหนดีครับใส่ช่องไหนดี
ช่องเจ็ดค่ะ
ช่องเจ็ดนะครับช่องเจ็ดเทโลไม่ใช่ละ เล่นมุกเสียงเกินไปกูไปครับ และคำถามมีอยู่ว่า ผักโขมมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร คุณโพลีครับ คุณได้ยินใช่ไหมฮะ ฮัลโหลครับคุณภูริ ไม่ตอบอะไรเลย ผมเปิดสัญญาณให้พวกคุณคุยแต่เงียบ แทบตอบแล้ว
ภูริบอกพอหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโซนคุณน่าจะประสานงานได้ดีหรือไม่อะไปครับ นะครับเขาตอบมาว่าโปยเล้งซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เอาแล้วนะ โอ้ช่องเจ็ดอีกแต่ไม่ double เพราะฉะนั้นมันอาจจะลงน้อย เพราะฉะนั้น The Wall ล้อมแล้วก็ ปล่อยบอล ไปแล้วครับมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยมันเฉียงไปทางขวาเฉียงไปทางขวาเฉียงไปทางขวาแล้วก็เฉียงไปทางซ้ายเฮ้ยเฮ้ยไอ ลงแค่สิบบาทนะครับเงินรางวัลสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดไม่ใช่ ครับเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท หักน้อยยังไม่เป็นไรแต่หักมากเมื่อไรนะครับผมว่าน่าจะมี น่าจะมีเฮ เฮก็อีกนะครับมันจะ มันจะกลายเป็นเสียงร้องเสียงเสียงเสียใจแทนนะว่าทำไมกูโดนหักเยอะขนาดนี้วะ เรียกไว้ได้ได้เลยว่าคำนี้มันน่าจะต้องออกมาแน่นอนอ่ะ ข้อที่สามผมขอสปอยเลยว่าเป็นแนวคำถามแนวเพลงครับ อ่ะ เพลงข้อนี้อ่ะดูช้อยกันก่อนครับ บรรยากาศ ดาวหางฮัลเล หรือ คืนนี้ปีที่แล้วครับ ข้อนี้ ตัดสินใจสามารถลงได้ถึงสามลูกเลยทีเดียว จะใส่สามลูกหรือลูกเดียวครับ คนครับ
เอาลูกเดียวค่ะ
อย่างลูกเดียวนะเราไม่เสี่ยงไปไหนครับช่องที่
หนึ่งค่ะ
ช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะ ไม่คิดจะเสี่ยงครับทีมงานครับอ่ะเชิญหยิบลูกบอลแล้วก็ใส่ไปในช่องหนึ่งได้เลยครับ อ่ะและคำถามของเรา ก็คือ อ่าลืมไป อ่าผมลืมบอกคุณผู้ชมเลย ถ้าในกรณีที่เป็นคำถามแนวเพลงเราจะทำการเปิดสัญญาณให้ฝั่งนู้นฟังก่อนเพราะเราจำเป็นจะต้องเปิดเพลงให้ฝั่งนู้นด้วยเพราะฉะนั้นครับทีมงานครับ คุณภูริครับ คุณภูริเราทำการเปิดสัญญาณก่อนสักครู่ เพราะว่าข้อนี้เป็นข้อแนวเพลงและผมจะต้องให้คุณฟังเพลงนี้ก่อน โดยถ้าคุณฟังเพลงแล้ว
อ๋อ
คุณต้องตอบให้ถูกว่ามันเป็นว่าข้อนี้มันยังไง ซึ่งข้อนี้เมื่อผมเปิดเพลงนะครับ การเปิดเพลงในข้อนี้จะเป็นการใบ้นะครับ ถึงคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเพลง มาครับ
จากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะ
คำถามมาครับ วงฟิโลฟิโลนะครับ ร้องเพลงอะไร โอ้โหตอบมาเร็วเลยนะฮะ ลองบอกว่าดาวหางฮันเล่นะฮะอ่ะเชิญครับ ตอบว่าดาวหางฮันเล่ การเฉลยผมของผมจะขอเปิดเพลงด้วย รอบนี้ผมจะเปิดถึงท่อนฮุกเมื่อไหร่ที่ผมถึงท่อนฮุกเมื่อไหร่ผมจะเฉลยทันที อ๋อและทีมงาน ไปครับ
ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้
ห้าสี่สามสองหนึ่งเตรียม
น
ไป
อยู่ในชีวิตที่เหลือของ
ถูกต้อง
อยากลืมตาแล้วเธอ
จะเสียดายอ่ะ ตอบถูกแต่ไม่ลงแค่ช่องแต่แต่เสียงจะแต่ขอลงแค่ลูกเดียวแถมนะครับ แถม อือหือ ลงลูกเดียวแถมเป็นช่องหนึ่งซะด้วย ซึ่งเป็นซึ่งตามจริงควรจะถ้าเป็นช่องแดงนะฮะ ถ้าเป็นลูกแดงผมเสนอให้ลงแต่ว่า เนื่องจากคุณเป็นบอลเขียว ก็น่าจะมีโอกาสเล็งไปหาทางขวาพร้อมแล้ว The wall สักครู่ก่อนครับ คุณเนี่ย ผมรู้สึกว่าทีมงานกระซิบมาหาหูผมว่าอยากลองให้คุณพูดบ้าง โดยครับโดยประโยคที่คุณจะพูด อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะประโยคนี้ฮะ ทางฝั่งนู้นที่บอกนะฮะ โบดูในแชทนะฮะ ทีมงานเรากระซิบมาเรียบร้อย พร้อมนะครับ คุณคาเวีย ห้า
ค่ะ
สี่ สาม สอง เอิม
บอลไม่ลงค่ะ
บอลสักบอลเกิน เอาใหม่นะฮะ พร้อมนะ สัญญาณสามสี่
เกิดอะไรขึ้นปะคะ อ๋อ เขาเหรอ
ห้า ห้าสี่สามสองดูในแชทนะ ไป
ปล่อยบอล
ไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาทางขวามันมาทางตรง โอ้ <laughs> ทำไมมันเจ็บจี๊ดกว่าเดิมวะเนี่ยรอบเมื่อกี้มันก็ลงแค่สิบแต่รอบนี้มันลงแค่หนึ่ง เจ็บใจจริงๆโอ้ย โอ้ลงแค่หนึ่งบาทตอนนี้สะสมเพิ่มไปที่ สองหมื่นสองแสนแปดหมื่น เอาไหมคาดเอาไหมห้าสี่สามสองสะสมอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท เป็นการบวกเงินรางวัลที่น้อยสุดจริงๆถึงเวลาของบอลแดงละ อ่ะบอลแดงช่องแรก ที่ช่องที่ ช่องที่หก เชิญครับ คุณคาเวียครับฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อ่า ทีนี้ถึงเวลาบอลแดงแล้วฮะคุณไม่อยากจะลงใช่ไหมฮะแต่ทีมงานบอกให้ลง เพราะอันนี้คือการลงที่ต้องลง ทั้งที่คุณรู้สึกว่ามันจะไม่อยากลง นะฮะ อ่ะ บอลแรกบอลแดงลูกแรกเหมือนจะลงที่ช่องหกเชิญครับ ไม่พูดอะไรเลยนะครับเงียบเกิน ลูกที่สองครับมันจะเป็นลงที่ช่องสี่ เชิญครับ The Wall พร้อมนะ The Wall เราเชียร์ลงหนึ่งพอ The Wall ปล่อยบอล ไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงมาเฉียดขวาเฮ้ยขวามาแล้วขวาเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเฮ้ยเฮ้ยลงเลยโอ้โห มือแสนห้ากับสองหมื่นห้าไม่น้อยนะ เป็นกรณีที่เยอะหน่อยนะฮะหักออกไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นการหักที่ค่อนข้างแย่ ให้น้อยแต่อยากเออโอ้โหแย่ The Wall นะครับตอนนี้เหลือ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท อ่าคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้มันลงมันลงหักออกไปตั้งแสนหนึ่งจะตบมือเพิ่มทำไมล่ะฮะ เออยังไม่ อ๋อตบมือให้กำลังใจโอเคโอเคอ่ะคุณคาเวีย ถึงแม้มันจะเหลือแสนหนึ่งแต่รอบถัดไปผมว่าน่าน่าจะเป็นถึงความฝันคุณละ เพราะรอบถัดไปเนี่ยครับมีเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท พักสักครู่ช่วงหน้าเจอกันในรอบที่สามครับผม